สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยครับพี่ๆนะครับ ให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับ แอดไลน์ก็ 0924191588 นะครับ สามารถติดตามกันได้นะในช่องนะไทม์ไลน์นะครับ ของโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องแอดไลน์ที่เบอร์มือถือเบอร์นี้ได้เลยครับนะครับ วันนี้จะมาไลฟ์พัสดุนะครับ แกะกล่องพัสดุ 3 กล่องนะครับ กล่องนี้เป็นของไปรษณีย์นะ ไปรษณีย์ส่งมาชื่อผมชัดเจนครับพงกรนะครับ ส่งมาเมื่อวันที่ 21 นะ แกะเลยครับ ไม่รีรอนะครับ แกะเลยครับ ถ้าเป็นพระแท้ก็เปิดให้เช่าเลยนะครับนะถ้าเป็นพระแท้ผมดูแล้ว ถ้าเป็นพระแท้ผมจะเปิดให้เช่าบูชาเลยนะครับ โอเคมา1กล่องครับ เหมือนเป็นพระเลี่ยมทองนะครับพี่ๆจ๋า นะครับ มาชมกันครับ พระเลี่ยมทองครับนะ เป็นพระเลี่ยมทองครับ องค์นี้ชื่อว่าพญาเต่าเรือนรุ่นสบายใจครับพี่ๆนะครับ สวยมากเลยนะ นี่ฮะดูความสวยครับ นะจมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยครับ นะองค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นสบายใจครับ นะ นี่ครับรุ่นสบายใจหลวงปู่หลิวสร้างปี 2539 ดูนิ้วครบจมูกโด่งสวยเลยครับ นะครับหลวงปู่หลิวสร้างปี 39 ครับเขาเรียกว่ากระไหล่สามกษัตริย์ครับกระไหล่เงินกระไหล่ทองกระไหล่นาคครับ นะฮะบูชาแล้วสบายอกสบายใจครับพี่ๆนะบูชาแล้วสบายอกสบายใจมาพร้อมกรอบทองสั่งทำโอ้โหสวยหนาเลยนะทั้งสวยทั้งหนาครับเป็นกรอบทองสั่งทำ 90% นะครับนะฮะใบนี้ นะพญาเต่าเรือนองค์นี้เป็นของคุณพี่ประสงค์นะครับนะเสร็จเรียบร้อยครับเช่าบูชาและก็สั่งทำกรอบทองคำกับผมนะครับ นะสวยมากสวยมากๆครับ ทั้งสวยทั้งหนานี่คือกรอบสั่งทำ 90% ครับจะเข้ารูปพอดีครับเข้ารูปขาเข้ารูปหางนะฮะเข้ารูปพญาเต่าเรือนนะครับสวยนะครับจบเลยนะฮะขอบพระคุณคุณพี่ประสงค์มากๆครับนะองค์แรกเป็นของคุณพี่ประสงค์ครับนะรุ่นสบายใจนะครับปี 39 มาต่อไปครับ แกะกล่องต่อไปกล่องที่2ครับผม กล่องที่2ใช้บริการของแฟลตนะช่วงนี้มีคนใช้บริการแฟลตเยอะนะครับ โอ้โหเต็มกล่องเลยครับพี่จ๋า เต็มกล่องเลยนะครับ มีมา2ห่อนะฮะ นะทีละห่อ โอ้หลายองค์เหมือนกันนะครับห่อนี้มี นะครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึง นะครับ มีหลายองค์ครับมานี่อีกห่อครับ อันนี้อยู่ในกล่องนะครับ โอ้ห่อแน่นหนามากนะนี่อยู่ในกล่องอีก2กล่องครับ โอเคมาเรามาดูกันเลยนะครับ นะผมจะไม่ได้ตัดต่อนะครับคลิปผมจะไหลยาวเลยนะครับไหลยาวเลยนะครับพี่ๆนะครับ องค์ที่1นะครับ ขอให้แท้เถอะ <laughs> นะทุกวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมสแกนมาแล้วครับเบื้องต้นสแกนรูปผ่านไลน์มาแล้วนะครับ โอ้ยพี่ๆครับ ดูความสวยซะก่อน ดูความสวยซะก่อนครับเหรียญนี้ชื่อว่าเหรียญรุ่นพิเศษครับ เหรียญรุ่นพิเศษหลวงปู่หลิวจัดสร้างขึ้นนะครับณวัดสนามแย้ในปีพ.ศ. 2518 ครับ เขาเรียกว่าเนื้อทองแดงโบราณครับนะผิวไฟขึ้นลุ้งเลยครับเนื้อทองแดงนะครับสร้างปีพ.ศ. 2518 ครับ2518 นี่ครับ2518 เทียบเท่ากับพระเครื่องนะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะสุดยอดครับสร้างเป็นเหรียญยุคต้นของหลวงปู่หลิวเลยนะครับปี 2518 นะครับณวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีครับนะเป็นเหรียญรูปไข่ที่นะครับที่หาสวยสมบูรณ์ได้ยากมากครับ นะฮะดูยากไหมรุ่นนี้ดูไม่ยากครับนะดูความตึงผิว เพราะว่ามีของเก๊ของเลียนแบบออกมาเยอะครับนะนี่ครับ เส้นสายลวดลายการตึงผิวต้องเส้นตึงๆต้องตั้งๆเยอะๆครับแนวนอนก็แนวนอนเยอะๆครับ นะครับ เนี่ยตั้งเยอะนอนเยอะครับสวยสมบูรณ์มากครับพี่ๆนี่คือเหรียญปี18ครับ นะครับสวยสมบูรณ์มากๆครับ นะฮะท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้นะผมปล่อยไปสูงสุดนะครับ 18,000 นะครับ 18,000 บาทครับ นะฮะ 18,000 นะครับ 24,000 ก็เคยปล่อยครับนะที่มี ใบประกวดนะครับใบประกวดติดที่2นะเคยปล่อยไปสูงกว่า 18,000 ก็ 20,000 กว่าบาทครับแต่องค์นี้ไม่มีใบประกวดครับแต่พระเนี่ยฟอร์มเทพครับนะนี่คือฟอร์มเทพปี 18 ของหลวงปู่หลิวครับ เป็นเหรียญรูปไข่ที่มีมูลค่าสูงกว่าพญาเต่าเรือนครับพี่ๆจ๋า นะแต่เปิดราคาไว้ไม่ถึงหมื่นครับเหรียญนี้ไม่ถึงหมื่นนะใครทักก่อนได้ก่อนนะจ๊ะใครทักก่อนได้ก่อนนะครับ อ่ะ เหรียญแรกผ่านไป ต้องบอกว่าแพ็คดีมากนะเจ้าของท่านนี้ โอ้โห ผิวนี่สวยมากครับพี่ๆ เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นหงฟ้าหลวงปู่หลิวครับพี่ๆจ๋าเหรียญรุ่นหงฟ้าหลวงปู่หลิวจะมีหงอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของเหรียญครับ ต่อโค้ดคมๆครับพี่ๆ ต่อโค้ดคมๆครับดูสิครับผิวครับกระไหลไฟเดิมนะครับกระไหลไฟเดิมลมเขาเรียกว่าเหรียญเนื้อทองแดงลมดำเดิมครับ นะผิวเดิมๆเลยครับพี่ๆสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2527 นะครับยุคที่วัดไร่แตงทองยังไม่ใช่วัดไร่แตงทองครับสร้างเมื่อยุควัดไร่แตงทองยังเป็นสำนักสงฆ์ครับ นะครับปี 2527 ครับ นี่คือพระเครื่องยุคต้นนะฮะก่อนที่จะมาเป็นวัดไร่แตงทองนะครับ นะฮะโอ้โหดูเมตตาครับเมตตาหลวงปู่หลิวติดชัดมากครับพี่ๆสวยมากๆครับเหรียญนี้ผมปล่อยไปสูงสุดนะครับ 22,000 ครับ 22,000 ครับ นะครับแต่วันนี้นะฮะผมบอกเลยว่าผมแบ่งนะครับ ไม่ถึงหมื่นครับไม่ถึง 10,000 ครับใครทักก่อนได้ก่อนนะครับนะสร้างยุคต้นครับยุควัดไร่แตงทองยังเป็นสำนักสงฆ์ใหม่ไร่แตงทองเห็นไหมครับสำนักสงฆ์ใหม่ไร่แตงทองปีพ.ศ. 2527 ครับเหรียญรุ่นหงฟ้านะครับ สวยมากๆครับฟอร์มเทพครับฟอร์มเทพนานๆจะเจอสักเหรียญนะครับ โอ้โหเปิดมา2องค์แรกก็จี๊ดจ๊าดมะพร้าวแก้วมากเลยนะต่อไปครับ โอ้โห แต่ละองค์ ต้องซีดปากเลยครับ พญาเต่าเรือนนะครับรุ่นรวมพุทธคุณครับจะต่อโค้ดไว้4โค้ดครับ1 2 3 4ครับและเขาจะต่อโค้ดแยกว่าจะเรียกว่ารุ่นรวมพุทธคุณโค้ดเฮงหรือโค้ดเงินหรือโค้ดทองเขาจะมี3โค้ดครับที่แยกว่าเฮงเงินทองคือด้านบนขวามือของเราครับโค้ดตัวนี้คือโค้ดเงินครับ โค้ดเงินครับต่อคมๆครับพี่ๆยันใต้โค้ดจะไม่มีเนื้อปูดปิ้นนี่ครับยันใต้โค้ดคือยันตัวนี้นะครับ นะ1 2 3 4ยันนี้จะไม่มีเนื้อปูดปิ้นครับถ้าเป็นของเก๊ของเลียนแบบจะมีเนื้อปูดปิ้นขึ้นมาเยอะมากครับผิวจะไม่ตึง นี่ครับพระแท้ต้องสวยอย่างนี้ครับพี่ๆ พระแท้ต้องสวยครับนี่ครับ นี่ครับฟอร์มเทพเลยนะครับ ดูจมูกเทพๆครับจมูกโด่งๆเลยครับทั้งพระสังกัจจายทั้งหลวงปู่หลิวนะครับ นี่ครับยันตัวนะต้องอวบนูนสวยครับนะตาพญาเต่าเรือนต้องตึงครับ นะหัวพญาเต่าเรือนตึงยันตัวนะอวบนูนสวยปลายหางนะครับเห็นไหมครับอวบสวยสวยมากครับ สร้างปีพ.ศ. 2538 ครับ นะครับ นี่ครับยันที่ชนเลขหนึ่งอวบๆครับไม่ขาดเลขหนึ่งอวบนูนสวยพื้นผิวเหรียญ ขอบตึงๆครับ นี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณเนื้อนวะโลหะนะครับหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณร่วมกันปลุกเสกในปีพ.ศ. 2538 ครับเนื้อนวะโค้ดเงินครับปี 38ผมปล่อยไปเทพๆนะเทพๆนะครับ 18,000 บาทครับ นี่คือเทพครับผมบอกเลยว่านี่คือสวยเทพครับรุ่นรวมพุทธคุณนะครับ นะแต่องค์นี้ผมจะเปิดไว้เพียงนะครับ 11,500 บาทเท่านั้นครับเป็นเนื้อนวะแก่เงินครับพี่ๆดูผิวขึ้นเงินเต็มองค์ครับบางองค์ผิวขึ้นทองบางองค์ผิวขึ้นแดงบางองค์ผิวขึ้นดำครับแล้วแต่ว่าเนื้อนวะโลหะองค์นั้นจะหล่อหลอมออกมาในช่วงนั้นมีนวะโลหะ เนื้อตรงนั้น โลหะชนิดใดเยอะที่สุดครับนะครับ โลหะตรงนี้จะมีเนื้อเงินเยอะครับเห็นไหมครับมีเนื้อเงินทั้งด้านหน้าด้านหลังเยอะมากครับตอนรีดแผ่นออกมาแล้วเนื้อเงินอยู่ตรงนี้เยอะครับเลยปั๊มออกมาแล้วมีเนื้อเงินลอยเต็มองค์อย่างนี้นะครับ รุ่นรวมพุทธคุณเข้มขลังมากครับลองไปหาข้อมูลอ่านดูใน Google ได้ครับพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณหลวงปู่หลิวหลวงปู่คูณนะครับ ปี 2538 เนื้อนวะครับพิธียิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์มากครับไม่ว่าจะสายของหลวงปู่หลิวสายหลวงปู่คูณต่าง ชื่นชอบครับรุ่นนี้นะครับ สวยมากครับพี่ๆจ๋าโอ้โหจี๊ดมากครับ3องค์แรกก็จี๊ดจ๊าดมะพร้าวแก้วเลยนะต่อไปครับ ห่อนี้มี2องค์ครับ มีแบบองค์เล็กๆด้วยนะองค์เล็กๆหนึ่งครับ โอ้โห แต่ละองค์ ขวัญใจมหาชนครับ องค์นี้ชื่อว่านะครับพญาเต่าเรือนรุ่นขวัญใจมหาชนเนื้อเงินครับพี่ๆจ๋า นะครับขนาดเท่ากับเหรียญ2บาทครับดูครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยต่อโค้ดคมๆ2โค้ดนิยมครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นขวัญใจมหาชนหรือขวัญใจคนจนนะครับ นะหลวงปู่หลิวสร้างเนื้อเงินปีพ.ศ. 2537 ครับห่วงเขาจะสังเกตได้ว่าห่วงเดิมจะใหญ่นะครับนี่ครับห่วงเดิมของเนื้อเงินจะใหญ่ครับ นะห่วงเงินใหญ่ครับ รุ่นนี้นะครับ เมตตามหานิยมเป็นเลิศครับนะฮะด้านหลังเขาเป็นยันวนครับเงินทองไหลวนเข้าดีนักแลครับ บอกเลยว่าเงินทองไหลวนเข้าดีมากครับ นะเนื้อเงินสร้างปี37พญาเต่าเรือนรุ่นขวัญใจมหาชนนะอาซออาเจ คุณพี่สุภาพสตรีนะเหมาะสมมากครับน่ารักครับประหยัดทองด้วยนะองค์นี้เลี่ยมทองประหยัดด้วยครับผมปล่อยไปสูงสุด 15,000 ครับ 16,000 ประมาณนี้แต่องค์นี้ นะครับผมเปิดไว้เพียงนะครับเปิดไว้เพียงนะใครทักก่อนนะครับได้ก่อนนะครับไม่ถึงนะครับไม่ถึง 10,000 ครับไม่ถึง 10,000 นะครับ อ่ะหย่อนกว่า 9,000 อ่ะผมเปิดไว้อย่างนี้เลยหย่อนกว่า 9,000 บาทนะฮะไม่ถึง 9,000 บาทครับมาใครทักก่อนแบ่งให้ก่อนนะครับรุ่นขวัญใจมหาชนเนื้อเงินปี 37 ครับ อ่ะต่อไปอีกองค์ครับ โอ้โห4องค์นี้สวยๆทั้งนั้นเลยครับพี่ๆองค์ที่5ครับ ดูสิครับ รูปหล่อหลวงปู่หลิวครับพี่ๆรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่หลิวครับรูปเหมือนหลวงปู่หลิวนั่งสมาธิครับ หล่อโบราณนะครับ นะรุ่นเปิดโลกปีพ.ศ. 2539 ครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับรุ่นนี้ต้องอุดกริ่งนะอุดกริ่งต่อโค้ดครับโค้ดเขามีโค้ด2อย่าง2อย่างนะครับโค้ดช่อและโค้ดตัวนะครับตัวนะแล้วจะมีวงกลมนะครับวงกลมและตัวนะอยู่ตรงกลางครับ นะอุดกิ่งต่อโค้ดครับ กิ่งดังชัดเจนครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างขึ้นในพิธีเปิดโลกปีพ.ศ. 2539 ครับเนื้อทองแดงรมดำผมปล่อยไปสูงสุดนะครับ 2,500 2,800 ครับแต่องค์นี้วันนี้ผมเปิดไว้เพียง 1,500 บาทเท่านั้นครับ พระแท้และทันหลวงปู่หลิวครับพี่ๆท่านสร้างพระเครื่องตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 จนถึงปีพ.ศ. 2543 ครับ รุ่นนี้สร้างปี 39 แท้และทันนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพครับสำหรับโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ นะฮะชื่อนี้ไม่มีเสียครับโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพครับพี่ๆมาชมอีก2กล่องนะครับ2กล่อง สวยมากสวยมากนะครับ5องค์ตอนนี้ กล่องนี้มี2องค์ครับ นะเห็นห่อมา2ห่อ องค์ที่1ครับ เสียงดังไม่ดังภาพชัดไม่ชัดแจ้งได้นะครับนะฮะแจ้งผมได้นะผมจะได้ปรับปรุงต่อไปโอ้โห พี่ๆครับ มือไม้สั่นหมดแล้วผมอะ นี่ครับ รุ่นสบายใจครับพี่ๆจ๋า นะครับดูสิครับนี่คนละกล่องนะนี่กล่องแรกครับสามกษัตริย์นะครับ กระไหล่สามกษัตริย์เงินทองนาคกล่องที่2นะกล่องนี้มาครับรุ่นสบายใจเหมือนกันครับแต่เป็นเนื้อเงินเลี่ยมทองครับ เนื้อเงินเลี่ยมทองครับพี่ๆดูครับจมูกโด่งนิ้วครบครับ เนื้อเงินนิยม นะครับนิยมจะตอก2โค้ดครับ และก็ถ้านิยมและหายากจะเป็นบล็อกห่วงตันครับ นะองค์นี้น่าจะเป็นบล็อกนิยมนะ ถ้าตอก2โค้ดนะครับ โอ้โหดูเลี่ยมทองครับ ใช่ชัดเจนครับนะนิยมนะตอก2โค้ดครับ ถ้านิยมและหายากด้วยจะเป็นห่วงตันนะครับถ้าตอก2โค้ดอย่างนี้จะเป็นนะครับเนื้อเงินนะฮะนิยมปกติครับ2โค้ดสวยๆครับต่อโค้ดคมๆนะฮะเนื้อเงินผิวกระจกครับพร้อมเลี่ยมทองครับพี่ๆจ๋า นะหลวงปู่หลิวสร้างในปีพ.ศ. 2539 ครับสวยมาก บูชาแล้วสบายอกสบายใจครับเงินทองไหลล่องคล่องมือครับพี่ๆจ๋า พร้อมกับเลี่ยมทองนั้นหนาสวยๆครับเข้ารูปสวยมาก นะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2539 ครับเนื้อเงินเปล่าๆนะผมปล่อยไปสูงสุด 14,000 ครับ 14,000 ครับ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมทองนะครับผมเปิดลอยๆไว้นะครับ 18,000 บาทครับนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้เลยครับเปิดไว้นะครับพร้อมเลี่ยมทองนั้นหนาอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อเงินเลี่ยมทองนิยมสวยๆอย่างนี้นะครับ 18,000 บาทครับทักก่อนได้ก่อนนะจ๊ะนะครับ ต่อไป โอ้โห ซีดกี่ทีเดีย นะซีดซาร์ดครับ พระปิดตาพาโชคครับ พระปิดตาพาโชคเนื้อทองฝาบาทครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างไว้เพียง 1,000 องค์ครับพี่ๆนะฮะสร้างไว้เพียง 1,000 องค์ครับผิวเดิมๆครับเนื้อทองฝาบาทครับ นะฮะ สร้างไว้เพียง 1,000 องค์ในปีพ.ศ. 2535 ครับ เป็นพระปิดตามหาอุดนะครับพี่ๆจ๋าปิด ตาแล้วก็ปิดทวารด้วยครับนะปิดตาและปิดทวารครับสร้างไว้เพียง 1,000 องค์ในปีพ.ศ. 2535 ครับ อ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ชมจะชัดๆครับ นี่ครับ สวยมากๆครับพี่ๆจ๋า เนื้อทองฝาบาทครับนิ้วเต็มเลยครับ นะฮะสร้างน้อยด้วยครับ 1,000 องค์เท่านั้นพร้อมกับเลี่ยมกรอบทองเข้ารูปครับดูครับ สวยๆครับพี่ๆจ๋า นะฮะ หายากมากครับ ดูสิครับความสวยครับ เขาจะต่อโค้ดไว้ด้านข้างนี้นะครับนะฮะผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพครับพี่ๆจ๋า ดูครับผิวนะครับเดิมๆครับสุกๆนะผิวสุกๆครับพระไม่เคยผ่านการใช้เลยนี่ครับปิดทวารนิ้วเห็นนิ้วเรียงครบเลยครับนะใต้ทวารนะ สวยมากครับดูฮะดูการเลี่ยมทองครับงามๆครับ นะฮะพระเปล่าๆปล่อยอยู่ที่ประมาณ 12,000 ถึง 14,000 ครับ องค์นี้พร้อมเลี่ยมทองแบบนี้นะครับผมเปิดลอยๆไว้นะครับให้พี่ๆนะครับได้เช่าบูชาไว้ที่ 18,000 บาทครับ พระปิดตาพาโชคมหาอุดปีพ.ศ. 2535 ครับ นะฮะสร้างเพียง 1,000 องค์ครับหายากมากครับพี่ๆจ๋านะครับ มาต่อไปอีกกล่องครับ นะ จี๊ดมากนะ คุณพี่ท่านนี้ครับขอบพระคุณมากๆครับที่กล้านะครับส่งพระมาให้ผมขนาดนี้นะสุดๆนี่ครับ นะฮะ สวยมากสวยมากๆครับ หนึ่งห่อนะครับ โอ้โห พี่ๆครับ ดูความสวยก่อนดูความสวยก่อนครับ พญาเต่าเรือนรุ่นมหาลาภครับพี่ๆ รุ่นมหาลาภครับ นะฮะถ้าต่อโค้ดตำแหน่งนี้โอ้โหโค้ดคมชัดมากครับนี่ครับมีเส้นเสี้ยนอยู่ในโค้ดเห็นไหมครับ พญาเต่าเรือนรุ่นมหาลาภหลวงปู่หลิวสร้างในปีพ.ศ. 2536 ครับพี่ๆ ชื่อดีเป็นมงคลครับนะฮะมหาลาภครับปี 36 เนื้อนวะนะครับองค์นี้คือเนื้อนวะโลหะดูนิ้วครบมากจมูกโด่งมากครับ นะครับ เนื้อนวะสร้างไว้เพียง 4,000 องค์ครับพี่ๆสร้างน้อยมากครับ เนื้อนวะสร้าง 4,000 องค์พร้อมกับเลี่ยมกรอบทองเข้ารูปครับสวยๆเลยครับหนาๆเลยครับนะฮะดูสิครับ สวยมากครับพี่ๆ นะรุ่นมหาลาภครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับและก็หายากมากแล้วครับปัจจุบันนี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะแก่เงินครับดูครับผิวขึ้นเงินเต็มองค์เลยครับทั้งด้านหน้าด้านหลังและสวยเทพครับฟอร์มเทพเลยครับ นะฮะนี่คือ1 ใน 4,000 องค์ครับพร้อมเลี่ยมทองนะครับ พระเปล่าๆผมปล่อยอยู่ที่ 14,000 ถึง 16,000 ครับ 14,000 ถึง 16,000 ครับแต่องค์นี้พร้อมกับเลี่ยมกรอบทองแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ผมเปิดราคาลอยไว้ที่ 24,000 ครับ 24,000 1 ใน 4,000 องค์ครับพร้อมเลี่ยมทองนะครับสวยๆหนาๆครับพี่ๆจ๋าสวยๆหนาๆครับไม่มีตำหนิเลยครับสวยเทพมากครับ นะเปิดลอยไว้ที่ 24,000 ครับสนใจติดต่อสอบถามเช่าบูชานะครับพร้อมนะครับรับประกันพระแท้พี่ๆตลอดชีพเสมอครับ 0924191588 ครับนะครับโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับนะ รับประกันให้พี่ๆตลอดชีพครับโอ้ยกล่องนี้เทพมากนี่คือกล่องที่2นะครับ กล่องที่2ส่งพระมาถึงผมทั้งหมด2 4 5 8 องค์ครับกล่องแรกมา1องค์ครับ ดูสิครับ กล่องแรกมา1องค์กล่องที่2มา8องค์ครับมาดูกล่องที่3ครับใช้บริการของเคอรี่ครับเคอรี่นะ ฮะ กรีดเลยนะครับไม่ต้องรีรอครับคลิปเดี๋ยวจะยาวเกินนะครับ โอเค1ห่อครับ แพ็คดีนะห่อหลายม้วนเลยครับ มา1ห่อ มา ทำไมเหมือนกระดาษซ้อนกันหลายอัน1 2 3 4 5 องค์ครับ <laughs> แต่เป็นองค์ที่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับเป็นองค์ที่มีขนาดไม่ใหญ่ครับมาชมกันครับพี่ๆโอ้โห สวยเทพมากๆครับพี่ๆจ๋าพญาเต่าเรือนรุ่นเพื่อมาตุภูมิครับ พญาเต่าเรือนรุ่นเพื่อมาตุภูมิครับดูสิครับ จมูกโด่งนิ้วครบสวยๆเลยครับพี่ๆจ๋า นะฮะเนื้อทองแดงครับองค์นี้นะครับหลวงปู่หลิวนะครับ จัดสร้างในงานผูกพันธสีมาณวัดไร่แตงทองในปีพ.ศ. 2541 ครับ 2541 ครับ นะฮะและก็นำปัจจัยนะครับนำปัจจัยนะครับถวายนะฮะมอบแก่นะครับวัดหนองอ้อนะครับ วัดหนองอ้อก็คือมาตุภูมิบ้านเกิดของท่านครับหลวงปู่หลิวของหลวงปู่หลิวครับวัดหนองอ้ออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับนะฮะนำปัจจัยในการจัดสร้างรุ่นนี้ครับ พระบุญพระกุศลรุ่นนี้ในปี 41 มอบไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบราณสถานโบราณวัตถุของวัดหนองอ้อในปี 41 ครับ พระบุญพระกุศลโดยแท้ครับพี่ๆจ๋านะครับ สร้างปี 41 แท้และทันหลวงปู่หลิวครับผมปล่อยไปสูงสุด 2,000 ถึง 2,500 บาทครับแต่วันนี้องค์แรกนี้นะฮะผมเปิดแบ่งพี่ๆ นะครับไม่รู้ว่ามากี่องค์แต่องค์แรกนี่ครับแบ่งเลยนะครับใครทักก่อนผมแบ่งให้เพียง 1,200 บาทเท่านั้นครับ สวยๆเลยครับแดงๆครับนิ้วครบจมูกโด่งครับ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับใครทักก่อนแบ่งให้ก่อนนะครับองค์ที่1นะครับ โอ้โห องค์ที่2ครับแบ่งเท่ากันครับพี่ๆจ๋า 1,200 บาทเท่านั้นครับ นะฮะน่ารักมากครับ นะใหญ่กว่าเหรียญ2บาทนิดหน่อยครับนิดหน่อยครับพระแท้และทันหลวงปู่หลิวครับ 1,200 เท่านั้นครับรีบทักนะครับเห็น2องค์แล้วตอนนี้3องค์ครับ อ้าว แบ่งเท่ากันครับ 1,200 บาทเท่านั้นครับสวยๆครับพี่ๆจ๋าแดงๆครับ รับประกันพระแท้และทันหลวงปู่หลิวครับ แดงๆโด่งๆนะครับด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับพี่ๆบูชาค้าขายดีนักแลครับนะฮะโชคลาภเมตตาค้าขายดีนักแลครับมา องค์ที่3แล้วครับ องค์ที่4ครับพี่ๆจ๋า องค์ที่4ครับ นะครับ4องค์ครับสวยๆครับแดงๆเหมือนกันครับองค์นี้มีลุ้งขึ้นนิดๆนะครับนี่ครับ 1,200 บาทเท่านั้นครับมา4องค์แล้วครับ4องค์แล้วครับ โอ้โหองค์ที่5ครับ องค์ที่5เป็นพิมพ์พิเศษครับองค์ที่5นี้เป็นกระไหลทองครับพิมพ์พิเศษเป็นพิมพ์หลวงปู่หลิวนั่งอยู่ด้านหลังครับ องค์ที่5นี่ครับ นะครับ นะฮะเช่าองค์เดียวไม่ได้นะครับบังคับครับองค์ที่5ถ้าเช่าคู่นะครับนะผมถึงจะให้ค่าเช่านะครับ เป็นพิมพ์พิเศษกระไหลทองนะครับเป็นรูปนะหลวงปู่หลิวครับอยู่ด้านหลังครับนะ เช่าองค์ที่5องค์เดียว 1,500 บาทครับแต่ถ้าเช่าคู่นะครับ ผมจะแบ่งให้เพียงนะครับ 2,500 บาทนะครับต้องเช่าคู่ 2,500 นะครับแต่ถ้าเช่าองค์เดียวผมขอ 1,500 บาทครับพี่ๆจ๋านะครับ พระทุกองค์วันนี้จี๊ดจ๊าดมะพร้าวแก้วมากเลยนะจี๊ดจ๊าดมะพร้าวแก้วมากๆครับ นี่ครับ นะฮะดูความสวยครับพี่ๆ ทุกองค์ผมรับประกันพระแท้และทันหลวงปู่หลิวนะครับยกเว้นองค์นี้นะครับ องค์นี้ของคุณพี่ประสงค์นะครับเช่าบูชาเรียบร้อยแล้วครับ นะครับดูรูปหล่อตั้งได้ชัดเจนครับสวยงามครับ นะครับ นะฮะ รีบทักรีบทายนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่ๆจ๋านะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ ให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวครับพระเครื่องของผมทุกองค์ผมรับประกันพระแท้ให้พี่ๆตลอดชีพเสมอนะครับ นะอีกไม่นานเดี๋ยวได้กลับมาไลฟ์สดกันเหมือนเดิมแหละครับนะอีกไม่นานครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆกดติดตามใต้ช่อง YouTube สี่เหลี่ยมนะจะมีคำว่าติดตามด้านล่างขวามือครับสีแดงๆกดติดตามไว้เลยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับพระเครื่องพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยครับช่วงนี้ก็วงเล็บไว้นิดนึงนะครับจะเดินทางไปไหนนะครับสวมหน้ากากอนามัยถ้าไม่จำเป็นอย่าเดินทางนะครับ ไปที่ที่มีนะครับผู้คนแออัดยัดเยียดนะครับไปที่ไหนก็ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลด้วยนะครับนะโควิด -19 น่ากลัวเหลือเกินครับพี่ๆจ๋านะครับ ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ